เอาล่ะครับสวัสดีทุกท่านที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะครับ ผม Nut Noodles เกมนะครับ
頑張ってね。
เราจะอยู่ใน Monsterhunterrise อีกแล้วนะครับท่าน เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ผมได้อัญเชิญน้องแมวนะครับ เพื่อมาทำการสำรวจนะครับ หาทรัพยากรของผม อ่า นี่ครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาทำการสำรวจกับ
見ていってくれたまえ。
เจ๊คนนี้นะครับ นี่เลือกแมว จะเอาอะไรดีนะ อะไรดีวะ อ่า เป็นว่าเดี๋ยวผมจะเลือกน้ำผึ้งแล้วกันนะครับ มันจำเป็นสำหรับการทำยาเพื่อเอาไปรักษาตัวเองด้วยนะครับ
準備完了。
เอาละ เตรียมเรือ เอาละครับ การสำรวจของน้อง ไปเลย นี่ <laughs> นี่เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็รอน้องกลับมาพร้อมกับของนะครับ เดี๋ยวก็ไปลุยภารกิจกันต่อเลยเนาะ
うん。
ออกมาแล้ว อ่า ภารกิจนี้ก็ให้ผมไปตามหาสมุนไพรนะครับ แล้วก็ฟันแมลงเล่นก่อน <laughs> เอ้ย ใครปาคุณไหนวะ อ๋อ น้องหมาผมเขาปาดาวกระจายใส่แมลง อ่า เก็บชิ้นส่วน อ่า ต้องอย่าลืมเก็บสมุนไพรนะครับ ทุกด่านเลย เดี๋ยว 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 ลูก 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 เรียก ลูก เดี๋ยว ทำไมห้าวจังลูก <laughs> โอ้โห เปิดก่อนพ่อเนี่ย อีฟันเข้าไป ไอ้ชิง เออ นัวเข้าไป นัว อื้อหือ ฟันก็ไม่โดน โดนกัดอีกต่างหาก สรุปเจ้าของแทบไม่ทำอะไรเลย
大切に使うわね。
ลูกทั้งสองจัดการ นี่นะ นี่นะ สมุนไพรไม่ค่อยจะเก็บ อะไรคือภารกิจหลักไม่รู้เรื่อง ตีมอนอย่างเดียว ไอ้ แล้วก็แล่เนื้อ
取るわよ。
แล้วก็ไป เดี๋ยว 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 อะไรวะ โอ้โห ปลากัด โอ้โห แล้วมันกัดเหมือนโกรธนะ <laughs> กว่าจะปล่อยมาโถ ไหน โดเหลโดเหล ดูซิ ดูซิ <laughs> นี่ไงล่ะ อันสุดท้าย
決まりね。
เควสแรกๆก็จะชิวๆแบบนี้แหละครับ <laughs> หลังๆนี่คืออยากกับ Dark Souls นะ Monster Hunter จะเป็นทุกภาคเลย เฮ้ยเราจะมันล่าหมีกันตอนนี้ อยู่ไหน เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย มันใส่กันวะ <laughs> ยังไง มึงยังไง มึงเป็นใครวะ เออ ไหน โอ้โห ฟาดไปเลย <laughs> เอาสลบเลย ยึบ ขึ้นไปเลย ไหนมาให้บังคับเลยสิ ฮะ ยังไง นี่ ตะปบขวา ตะปบซ้าย ตะปบขวา เดี๋ยว โอ้ หินบัง หินบัง อี มันไงต่อ เอากระแทกกำแพงสักหนึ่งที อย่างเท่ <laughs> เดี๋ยวกดผิด กดผิด เอ๊ะ มันหลับ มันหลับอย่างนี้ อย่างนี้ต้อง วางกับดักเป็นหนึ่งที <laughs> สะดุ้งเลย ไม่ล่ะ เฮ้ย ลิ้นห้อยแล้ว มันไม่ไหวแล้วสินะ ไม่มีเวลา เมื่อกี้ เออ แท็กทีม ดีมาก ลูกๆ ดีมาก <laughs> น้องดีใจ เอาละครับ หลังจากที่เราทำ quest รองมาเนี่ย quest เนื้อเรื่องหลักของเราก็โผล่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาจะให้เราไปคุยกับน้องคนนี้เนาะ น้องเขามีเรื่องที่ <clears throat> น้องเขามีเรื่องที่ต้องให้เราไปช่วยเหลือนะครับ เอาละครับ quest ในเรื่องหลักเนี่ย น้องก็จะให้ปราบมอนตัวหนึ่งนะครับ ก็ เป็นผลพวงจากเหตุการณ์ Rampage นะ ทำให้ monster เนี่ยรอบๆหมู่บ้านมันมากันเยอะมากนะครับ นะครับ แล้วก็ชาวบ้านของหมู่บ้านเราเนี่ยก็เห็นผีนะ เห็นผีรอบๆแบบแรกของเราอะ อันนี้คือน่าสนใจมากเลย และมอนตัวนี้มันมีชื่อว่า อักโนซัมนะครับ แต่ว่าเราต้องไปล่ามัน น่าจะเป็นมอนใหม่ของภาคนี้เลย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปรับ quest กับฮิโรฮะก่อนนะครับ แม่สาวกินจุของเรานี่เอง มอนอะไรวะ มันเป็นเหมือน เหมือนล่มอะ มอนล่ม เราต้องกินอาหารก่อน ที่จะไปล่านะครับ อันนี้ผม คือผมดูกี่ฉากผมก็ไม่เบื่อจริงๆนะ <laughs> คือมันน่ารักจริงๆ
どうぞ召し上がれ。
สีโคตรน่ากินนะอันเนี้ย สีม่วง สีเขียว สีเหลือง ชึบ โอ้โห ดดติดบัฟแค่อันเดียว เลวร้ายมาก ป่าไม้ไผ่ตอนกลางคืน มันมีเสียงแห่งการเต้นรำ มันคล้ายกับร่มกันแดด แต่ว่ามันเป็นนกที่ตัวใหญ่ยักษ์ ระวังรูปร่างของมันและสีที่สดใสของมัน เมื่อคอของมันเปิดออก ฝนเลือด ก็จะตามมา อืม หันหน้ามาก็ <laughs> เกมล่ามอนหรือเกมผีวะ <laughs> เองเล่าซะแบบ เสียงโคตรสยองขวัญเลย อืม มันอยู่ตรงไอ้นี่แล้วนะครับ ศาลเจ้า เดี๋ยวนะ ไม่ อันนี้อะไร เอาแมว แมวจากไหนเนี่ย <laughs> นี่ไงล่ะ เปิดก่อนได้เปรียบ อุ๊ย อุ๊ย มันคำราม มันคำราม อื้อหือ เคาน์เตอร์เป็น โอ้ย อุ๊ย มันมี มันมีวิ่งสไลด์ด้วยไหม เอา ชึบ อุ๊ย มันพ่นไฟได้ อือ นี่ไง นี่ เฮ้ย โอ้โห ผมกด ผมกดช้าไป อุตส่าห์ชักดาบรอ โอ้โห เวรเอ้ย นี่ไง บินได้อย่างนั้นเหรอ โอ้โห อ๋อ แสบหู อ้า เอ้ย ตก <laughs> ตกสกไกลเลย โอ้โห ตก ปีนใหม่ ปีนขึ้นไปใหม่ อ้าว บินไปไหน อ่า มาอยู่นี่เอง อ่า โดนกับดัก โดนกับดัก เอาเนี่ย กับดักแมลง นี่ เฮ้ย หัวมัน อ๋อ หัวมันขาด อี นี่ไงล่ะ อืม กดเร็วไปหน่อย ปัญหา โอ้โห ช้าไป อย่า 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 อ๋อ ผม เมื่อกี้ผมลืมรับดาบ เดี๋ยวก่อน กินยาก่อน ไปไหน เฮ้ย นี่ล่ะ อ้อ เราเหลือแฟตบอมอยู่ อือ บินไปไหนอีกอะ หึ โดดจาไปหนึ่งที อุ้ย คอมโบไม่ทัน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ผมเคาน์เตอร์ไม่ทัน อื้อหือ อ้า นี่ ครับ นี่ล่ะแฟด ปาแฟดไปมึนเลยสิเอง โอ้ยไม่โดน อี โอ้ย อื้อหือจิกพื้น อุ๊ยโดนได้ไง โอ๊ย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  อย่า เฮ้ยมันบวกกันวะมันเอากันวะ <laughs> มันทะเลาะกัน นี่แบบตอนนี้แหละ นี่ไงอย่ามายุ่ง นี่ จิกหัว ยิ้มหัวจิกหัวเข้าไปนี่ เตะ อี เออหัวโขกไปทั้งคู่เลยพวกเอง นี่ควบคุมหุ่นเชิดต่อ นี่ไง นี่ นี่ ตะปบตะปบตะปบ กันเข้าไป ตะปบต่อ แล้วก็ตามด้วย ท่าไม้ตาย อี ยับ อื้อหือเท่จริง ผมพยายามฟันปีกมันแต่ปีกมันไม่แตกทีเอาแตกแล้ว นี่ เก็บดาบ อ๋อแสบแก้หู ปาดหน้าเข้าไป ไอ้อย่างเท่ติดสักที <laughs> โอ๊ย ผมเสียดายชิ้นส่วนนะชิ้นส่วนหาย วิ่งไปเก็บก่อน มาเลย
注意して。
จิ้ม
お仕置きよ。
นี่ อ๋อย <laughs> เลือดเยอะใช้ได้เหมือนกันนะ ผมฟันตั้งตั้งนานแล้วอะยังไม่ตายเลย โอ้ยบินหนีไปแล้ว ชึบ นี่มันกระเพก ไม่ให้ได้นอน โอ้โห เสียดาย <laughs> เอาระเบิดไปไปกิน ชึบชึบ โอ้โห ไม่ <laughs> กว่าจะโดน ชึบ
もう少しで枯れそうね。
เอาไอ้นี่อะไรเนี่ยฮะ
もらうわ。依頼達成ね。
เดี๋ยวเราหนีกัน
ゴー。
บักนี่ไม่ใช่เป้าหมายนะครับ เดี๋ยว
よし。
คมดาบผมก็จะหมดแล้วเดี๋ยวก็
手加減しないわよ。
รับคมก่อน โอ้มันหนีไปใต้แมปเลย บินหนีไปไหนวะเนี่ย <laughs> บินหนีโคตรไกล
こっちへいらっしゃい。
เอื้อ อุ้ย โอ้โห มันวิ่งยาวเลย <laughs> เดี๋ยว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 ใจเย็น เอ้ย
余裕。
บินไปเรื่อยนะเพื่อน โอ้โห ถ้าสังเกตตอนแรกมันจะแบบ มันจะเหมือนปีศาจร่มของญี่ปุ่นนะครับ ไอ้ที่มันเป็นผีร่มยืนขาเดียวอะ อี อี ผมซ้ำเลย บินหนีบ่อยนัก เอาสะใจอย่างเดียว
大満足。
อ่า ในที่สุด quest ระดับสามดาวก็โผล่มาแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวไปคุยกับน้องก่อนนะ
絶好の狩猟日和ですね。イサ団子は至福の味わい。
โอ้ quest รองเสร็จทีเดียวห้า เอ้ย <laughs> ไม่ใช่ห้าอัน สามอันเลย ชึบ ชึบ
ではご覧くださいませ。
อื้อหือ มอน มอนใหม่เพียบเลย <laughs> ไอตัวไอคุรุ คุรุยาคุนะฮะ ไอมอนขโมยไข่อะ อืม แบบนี้หน้าตา หน้าตาไม่น่าคบหาเลย <laughs> ปากมันรู้เปล่าวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลย
ご自愛くださいね。
อ่า โอเคครับ เดี๋ยว part นี้จบไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ เราโพสท่าสักหนึ่งท่า ชิง
Wow.